เปิดวาร์ปวันนี้จะพามาชมบ้านสวนสไตล์มินิมอลจากโครงการบ้านฟาร์มสุขกันค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นแบบ custom made ออกแบบตามใจผู้อยู่เลยนะคะ มาพร้อมกับ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ หนึ่ง ห้องครัวที่ครบครัน แต่จุดเด่นที่อยากจะนำเสนอจริงๆ ก็คือ ห้องใต้หลังคาที่เจ้าของบ้านได้ออกแบบให้เป็นมุมพักผ่อนสุดชิล แถมยังมี terrace ต่อไปด้านหลังสำหรับชมวิวธรรมชาติอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าหลังนี้คลาสสุดๆ พื้นที่รอบบ้านกว้างขวางมาก ทำให้สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำเป็นสวนหรือว่าทำเป็นมุมพักผ่อนกลางแจ้งก็ได้ค่ะ โครงการบ้านฟาร์มสุขออกแบบบ้านตามสไตล์ชีวิตของผู้อยู่อาศัยจริงๆ แถมยังสามารถเลือกแปลงที่ดินได้เองด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นบ้านในฝันของใครหลายๆคนแน่นอน